EP 2 ต่อเลยนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ FC ทักทาย FC ในช่องนะครับ ก็วิ่งเข้ามาในซอยลาดพร้าว101ซอยนี้เนี่ย1 2 3 4 เลนเลยนะครับ สวนทางกัน2เลน แต่ส่วนใหญ่จะวิ่งแค่2เลนกลาง เลนซ้ายสุดขวาสุดเนี่ย จะเต็มไปด้วย รถจอดเลยนะครับเกะกะ รถจอดไหลทางใช่ไหลทางจอดกลางถนนเลยล่ะจอดในเลน ก็ ถือว่า วันเสาร์ก็โล่งอยู่นะครับโล่งพอสมควรช่วงนี้ แต่จะติดช่วงคอขวดช่วงที่มีซอยเยอะๆเข้าไปกลางๆซอยก็จะมีหมู่บ้านมีซอย ตรงไปก็จะมีโครงการต่างๆมาจัดสรรเยอะแยะเลยนะครับซอยลาดพร้าว101เป็นซอยใหญ่แล้วคนอยู่หนาแน่นนะครับ เวลามีเทศกาลเช่นสงกรานต์นี่เต็มปิดถนนเล่นปิดซอยเล่นน้ำเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เห็นไหมครับรถก็เริ่มเยอะแล้วพูดยังไม่ขาดคำนะครับก็ ข้างทางก็เต็มไปด้วยร้าน แผงขายค้าขายก็มี ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับมีกาแฟมีอะไรต่างๆนานาขายโอ้โหขับไวมาก มอเตอร์ไซค์เมื่อสักครู่ เราก็ ขับไวไม่ได้นะซอยนี้อย่างเก่งก็ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 20 อะไรประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับมีมะพร้าวน้ำหอมขายมันจะมีรถอย่างเงี้ยจอดขายเป็นระยะระยะเห็นไหมครับ นี่คือซอยลาดพร้าวเสน่ห์ซอยลาดพร้าว101นะ ถ้าใครมาซอยนี้เนี่ยจะอยากกินผลไม้ต่างๆอะไรเนี่ย ขับรถเข้ามาเลยแล้วก็จอดไหลทางก็ซื้อได้เลยจอดท้ายเลยนะครับเพราะว่า มันจะมีของขายเยอะนะครับผลไม้ครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีแฮปปี้คอนโด ซาเล้งก็มีเห็นไหมครับตอนคุณลุงซาเล้งก็หาเช้ากินค่ำเก็บ ขยะอะไรขาย ความหวังของคนไทยเราก็ทุกวันที่1วันที่16วันนี้16ใช่ไหมครับบางท่านก็ เสี่ยงหมดเนื้อหมดตัวแทบจะไม่มีเงินกินข้าวซื้อหวยซื้อเบอร์ ก็น่าเห็นใจนะ ก็ความหวังของคนจนนะครับ เคยซื้อสมัยก่อนนะเคยเล่นนะครับใต้ดินเล่น โอ้โหว่าละหลายหมื่นนะครับว่าจะเป็นหมื่นก็มี มันไม่ไหวนะครับ ซื้อแล้วเดือดร้อนต่อคนรอบข้างเดือดร้อนครอบครัว เดือดร้อนต่อสถานะการเงินมันก็ไม่ไหวนะครับ FC เพราะฉะนั้นแล้วเพลาๆนะถ้าใครเล่นเยอะๆเนี่ย ต้องพึงดึง ระลึกถึงเงินในกระเป๋าด้วยนะครับ แอดมาถึงกลางซอยตรงนี้เป็นปั๊มโอ้พลัมคอนโดตรงนี้ก็มีด้วยเหรอพลัมคอนโดลาดพร้าว101เพิ่งจะเห็นสี่นี่ตรงนี้ พลัมคอนโดลาดพร้าว101โครงการของ พฤกษานะ เรามาถึงลาดพร้าว101แยก29สี่ แยก29มาถึงแล้วนะครับโอ้มีรถดีที่มีรถเลี้ยวเข้าซอยเมื่อสักครู่ เราพ้นเขา นะครับเรากำลังเดินทางไปที่ปั๊มไม่แน่ใจว่าแก๊สหมดไหมนะครับถ้าหมดนี่เสียเที่ยวเลยนะครับ ถ้าหมดนี่เสียเที่ยวเลยนะครับเราวิ่งมาถึงโอ้โหมีขายของเยอะแยะเลย ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงแถวแถวตลาด ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดอะไรเอ่ยตรงแยก33เคยมาซื้อกับข้าวของก็ไม่ใช่ถูกนะ ตลาดตรงนี้ของก็แพงนะครับพี่ สินค้าแพงค่าแรงถูกเหมือนเขาว่านะครับ ค่าแรงค่าจ้างถูกสินค้าแพงตลาด เดี๋ยวนะ เศรษฐีพิมพ์ทองนะครับเนี่ยตลาดนัดเศรษฐีพิมพ์ทอง FC ตลาดนัดเศรษฐีพิมพ์ทองเห็นไหมครับตรงซอยลาดพร้าว101นะครับ ก็ตอนนี้ก็วิ่ง ใกล้จะถึงโรงเรียน วัดมัธยมวัดบึงทองหลางโรงเรียนดังนะครับ ข้างหน้าเลยไปนิดหนึ่งก็จะถึงโรงเรียนแล้วก็ก่อนที่เราจะเลี้ยวขวาเข้าไป เลี้ยวขวาไปซอยเขาเรียกว่าซอย โพแก้วนะครับ FC เราต้องให้ทางเขานะเมื่อกี้กระบะเบียดเขาไปเลยนะ เหมือนไม่มีน้ำใจแล้วน้ำใจ จริงๆเขาโผล่หน้ามาถึงขนาดนั้นแล้วเนี่ย ก็สมควรที่จะหยุดให้เขาไปก่อน การขับรถไม่มีน้ำใจนะครับไร้น้ำใจไร้ แล้วก็ไม่เกิดผลดีต่อผู้ขับขี่นะอาจจะด่ากันในใจก็ได้ <laughs> ตอนนี้โรงเรียนมัธยมวัดบึงทองหลางนะครับสี่ นี่ตรงไฟแดงนี้นะครับ ข้างหน้าก็เป็นวัด บึงทองหลางพระอารามหลวงนะครับ วัดบึงทองหลางพระอารามหลวงข้างหน้าเรานะครับ เนี่ยข้างหน้านี้ เขาจะปรับปรุงเป็นลาน จัด ตลาดนัดหรืออะไรสักอย่างเห็นไหมสิมีวิกหมอลำลอยกระทงเห็นไหมครับ นี่มีงานด้วยสิตรงนี้นะ โอ้โหจัดวิกเหมือนเดิมนะครับทุกปีแอดก็เห็นว่าเอ๊ะมันจัด วิกงานจะวิกหมอลำนะ เขาก็เริ่มทำปรับปรุงใหม่สวยงาม ตรงข้างๆวัดลาดพร้าวนะครับเดี๋ยวก็จะมีใครชอบชื่นชอบศิลปะการแสดงของ พื้นภาคอีสานนะที่มีหมอลำดังๆหลายคณะนะครับ ทยอยสับเปลี่ยนมาแล้วเล่นที่กรุงเทพเนาะ ก็มีวิก บางวิกเขาก็ปิดไม่ให้ไปเล่นอย่างเช่นที่หมอชิต2เคยมีหมอลำดังๆไปเปิดวิกแสดง ปัจจุบันเขามีประกาศของสำนักเขตจตุจักรว่าเป็นพื้นที่ ห้ามให้มีการจัดการแสดงมหรสพ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็วิกค่อยๆหายไปนะครับพื้นที่บางพื้นที่ก็มีการ ปรับปรุงก่อสร้างเป็นที่พักอาศัยคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะมีที่ว่างที่จะให้ เป็นไร่ที่จะบรรจุคนเข้าไป ในงานได้เนาะ ก็ต้องหาที่ข้างๆวัดแบบนี้แหละครับจัดเวทีคอนเสิร์ตเปิดวิกการแสดง นานๆทีนะครับ ลูกหลานหรือชาว หมอลำกลอนหมอลำดังหมอลำ อีสานเข้ามาในกรุงเทพนะครับก็ได้ ทำให้คนที่อยู่กรุงเทพ ที่ไม่มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศแบบดั้งเดิมก็ได้ออกมาชม นะครับบรรยากาศหมอลำนะครับมันก็สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งเช่นหมอลำดังอุ๋งอิง สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือแม้แต่สาวน้อยลำเพลินโชว์ซึ่งเป็นน้องใหม่ก็ มาเปิดวิกเรื่อยๆนะครับในละแวกกรุงเทพเช่นข้างตะวันนาข้างสุขุมวิท รามคำแหง107ตรงลำสาลีก็เคยมาแสดงนะครับ นี่คลิปนี้ยาวนะครับนั่งคุยเพราะว่ากว่าจะถึงปั๊มก็ใช้เวลาน่าจะ10 นาทีใกล้ถึงแล้วนะครับคุยจนกว่า ถึงปั๊มนะครับ FC นี่ผ่านมาซอยนี้เนี่ยทะลุไปทางนวมินทร์ออกไปทางรามอินทรากม.8 ได้ไปทางนู้นสวนสยามได้นะ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางบางกะปิถ้าสุดซอยนะครับจะเจอไฟแดง สามแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายก็จะไปนู่นเลยไป ทางรามอินทราไปทางเกษตร แล้วแต่จะเลือกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ถนนที่มันกว้างเห็นไหมครับรถซ้ายขวาจอดขายของได้สบายๆเลยเห็นไหมครับ ก็ไม่ถึงขั้นกับเคร่งครัดใน เขาเรียกว่าเคร่งครัดในการจราจรเท่าไหร่เพราะว่ามันยังมีพื้นที่สเปซหรือกว้างมากวิ่งสวนทางกันได้เห็นไหมครับรถจอดเป็นแนวเลยตรงนี้ก็มีสนามฟุตซอลที่เด็กๆเข้ามาซ้อม มาเล่นกีฬา เนี่ย ใกล้ถึงแล้วนะครับไม่แน่ใจว่าบีบแก๊สหรือไม่นะครับก็ลุ้นนะครับ FC ลุ้นไปด้วยกัน ก็ต้องกลับรถนะครับไปวิ่งแล้วก็กลับรถมาต่อท้ายเข้าสถานีแก๊สนะครับ ปั๊มแก๊สนะครับ ก็จะต่อจากแท็กซี่พี่ๆแท็กซี่ลุงป้าน้าอาที่ขับแท็กซี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท็กซี่นะที่มาเติมนะครับเพราะเขาใช้บริการ อาจจะประหยัดกว่าน้ำมันนะครับมันอาจจะประหยัดนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ FC เพราะว่าขับแท็กซี่ทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีรายได้ดีนะ ยังบ่นๆกันเลยบางคนก็เปลี่ยนไปประกอบอาชีพอย่างอื่นแทน มันก็ไม่ไหว โอเคแสดงว่าแท็กซี่ออกแสดงว่ามีแก๊ส แต่ยาวหางยาวเลยครับโอเคนะครับ FC ขอจบคลิปแค่นี้ครับถึงแล้วปั๊มแก๊ส NGV สักขวามือนะครับสวัสดีครับ